หลังจากวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกผ่านไปแล้ว กระดาษพวกนี้ก็จะไม่มีค่าอีกต่อไปนะคะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเพื่อนๆนำมาทำเป็นเหรียญโปรยทาน สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กจะมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทาน รูปแครอทน่ารักแบบนี้นะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ใช้กระดาษสองแผ่น แล้วก็กระดาษแผ่นเล็กๆที่ติดมาด้วยนะคะ มีเทปใส เทปกาวสองหน้าหรือกาวก็ได้ค่ะ ไม้บรรทัด ปากกา กรรไกร จากนั้นให้นำกระดาษสองแผ่นนี้มาติดเข้าด้วยกัน โดยการใช้เทปใสในการเชื่อมนะคะ ติดเข้าด้านหลัง พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยม กรีดกระดาษให้เป็นรอยพับอย่างชัดเจน เราจะเหลือมุมด้านหนึ่งอยู่นะคะ ให้พับขึ้นมาด้านบนค่ะ เหลือเล็กๆแบบนี้เราก็สามารถนำมาใช้ต่อได้นะคะ มุมเล็กๆมุมนี้แหละค่ะ ที่จะนำกาวมาทาแล้วก็เชื่อมตัวแครอทให้ติดกัน หลังจากนั้นก็นำกรรไกรมาตัดปลายกระดาษออกเล็กน้อยค่ะ หลังจากพับขึ้นมาด้านบนแล้ว ให้เพื่อนๆพับปลายกระดาษให้เข้ามาบรรจบกันที่เส้นกึ่งกลางค่ะ รูปแบบนี้เราจะใช้กระดาษที่มีรอยเย็บแม็กก็ได้นะคะ เราจะตัดเข้ามาถึงตรงเส้นจุดปะค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่พับทั้งสองฝั่งเข้าหากันแล้ว ให้พับเข้าอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นกรีดกระดาษให้เป็นรอยพับ ใช้ไม้บรรทัดวัดขึ้นมาขนาดประมาณเจ็ดเซนค่ะ หลังจากนั้นแล้วให้ตัดเป็นลักษณะโค้ง ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวแครอทที่ใหญ่กว่านี้ สามารถใช้เป็นขนาด แปด เซน เก้า เซน สิบ เซน ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ตุ๊กชอบเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัดน่ารักนะคะ ตุ๊กจะใช้เป็นขนาด เจ็ด เซนค่ะ หลังจากที่ตัดกระดาษเป็นลักษณะทรงโค้งได้ตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นให้คลี่กระดาษออกแบบนี้ และนำกาวมาติดตรงแผ่นเล็กๆที่เราเหลือไว้ค่ะ จากนั้นกดกระดาษให้เป็นรอยพับ และปิดหัวแครอทไว้ค่ะ โดยใช้กาวสองหน้าหรือว่าเป็นกาวน้ำแบบตุ๊กก็ได้นะคะ สำหรับใครที่สะดวกใช้กาวลาเท็กซ์ก็สามารถใช้ได้ค่ะ เทคนิคการทำกระดาษให้ออกมาสวยงามนะคะ ก็คือเลือกกระดาษให้เหมาะสม ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ การฝึกฝนจะช่วยให้เรามีความชำนาญและก็ความรวดเร็วในการพับ เทคนิคเหล่านี้ก็จะช่วยพัฒนาให้เพื่อนๆมีทักษะที่ดีขึ้นมาได้ค่ะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือการเลือกใช้กาวที่มีความเหมาะสม ติดแล้วไม่ทำให้กระดาษเปื่อยยุ่ย ก็จะทำให้ชิ้นงานเราออกมาสวยงามค่ะ จากนั้นก็คว่ำไว้ค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปเรานำกระดาษที่ติดมากับกระดาษสองแผ่นนี้นะคะ ที่เป็นกระดาษสีตรงนี้ มาแปะเทปกาวสองหน้า และซอยกระดาษให้เป็นลักษณะแบบในคลิปค่ะ จากนั้นให้นำไม้เสียบลูกชิ้น มาพันเพื่อทำจุกแครอทนะคะ สำหรับวันนี้เนื้อหาสาระดีๆของคลิปนี้ที่จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ก็คือประโยชน์ของเหรียญโปรยทาน เพื่อเป็นของขวัญหรือว่าของชำร่วยในโอกาสพิเศษต่างๆ ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศและก็สร้างความสุขให้กับผู้ที่ได้มาร่วมงาน อีกอย่างประโยชน์จากการพับเหรียญโปรยทานก็คือ สร้างงานศิลปะอย่างหนึ่ง ช่วยพัฒนาความสามารถในการใช้มือของเรา ยังสามารถใช้เป็นงานอดิเรก ทำแล้วสนุกสนาน ฝึกสมาธิเป็นอย่างดี หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีสาระ อย่าลืมแบ่งปันกันออกไป กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราที่กำลังฝึกทำเหรียญโปรยทานอยู่